สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง คนส่องเลขนะท่านผู้ชมนะสำหรับหวยที่งวดที่แล้วเนาะเราให้ถูกที่ต้นพอกนะท่านผู้ชม เรามาจุดธูปกับป้าจันนะครับ แต่งวดนี้ป้าจันไม่ได้มานะท่านผู้ชมป้าจันอยู่บ้านเนาะ แอดมินก็เดินทางมาทำข่าวคนเดียวนะท่านผู้ชมป้าจันก็ยังไม่ได้มาเนาะยังไม่ได้เจอกับป้าจันเลย งวดที่แล้ว45เข้าเต็มๆนะท่านผู้ชมเนาะ4554เต็มๆนะครับ จากต้นพอกเนาะวันนี้แอดมินก็มาขอเนาะ แอดมินเพิ่งไปจุดธูปนะท่านผู้ชม ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะท่านผู้ชมนะแอดมินจุดธูปไว้แล้วเนาะแล้วก็มีธูป ที่แอดมินจุดขอเนาะธูปเสี่ยงทายนะครับท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเนาะที่แอดมินจุดธูปไว้เนาะ ออกมาแล้วหนึ่งตัวนะท่านผู้ชมด้านบนเป็นเลข0นะท่านผู้ชมเนาะ ด้านบนเป็นเลข0นะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอลุ้นอีก2ตัวนะท่านผู้ชมนะสำหรับที่นี่เนาะงวดที่แล้วให้ถูก มีใครถูกบ้างท่านผู้ชมทำไมเงียบกันจังเลย ไม่มีใครคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดมินเลยสักคนนะท่านผู้ชม ถูกแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมนะแอดมินก็ดีใจเนาะสำหรับใครที่ถูก45งวดที่แล้วนะท่านผู้ชมที่เราขอกับต้นพอกเนาะ เราจุดธูปขอกับพระจันทร์นะครับ ก็ย้อนเข้าไปดูได้นะครับ สำหรับใครที่ อยากจะดูย้อนหลังเนาะคลิปที่ว่าเราให้ถูกนะท่านผู้ชม บรรยากาศก็ค่อนข้างมืดครึ้มนะท่านผู้ชมเนาะเหมือนฝนจะตกนะท่านผู้ชมด้านหลังนะท่านผู้ชม ก็เป็นป่ายางนะท่านผู้ชมเนาะเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมสำหรับป่ายางที่นี่เนาะ ที่อยู่หลังวัดเทพชัยมงคลหรือวัดผีเรือล่มนั่นเองนะท่านผู้ชม บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะท่านผู้ชมเนาะแอดมินก็จะทำคลิปนี้เสร็จก็จะรีบกลับบ้านเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมเพราะว่า บ้านแอดมินก็อยู่ไกลเนาะกว่าจะไปถึงก็เกือบชั่วโมงนะท่านผู้ชม ก็ฝากติดตามช่องนะครับทางช่องคนส่องเลขรวมทั้งช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับของแอดมินที่ทำอยู่2ช่องเนาะก็ฝากติดตามทั้ง2ช่องเลยนะท่านผู้ชม เพราะว่า หากช่องหนึ่งถูกช่องหนึ่งให้ไม่ถูกก็จะรู้ว่าแอดมินก็ให้ถูกนะท่านผู้ชมเนาะ ก็อยากให้กดติดตามทั้ง2ช่องของแอดมินไว้เลยนะท่านผู้ชมเนาะว่าจะเป็นช่องคนส่องเลขหรือว่าจะเป็นช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับ ตอนนี้ก็ลมนะท่านผู้ชมนะเหมือนฝนจะตกนะท่านผู้ชม เหมือนฝนจะตกที่วัดเทพชัยมงคลนะท่านผู้ชมนะแอดมินก็จะทำข่าวที่นี่เสร็จก็จะรีบกลับบ้านกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมเนาะ ก็จะได้ตัดต่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะสำหรับตัวเลขนะครับเดี๋ยวมารอดูนะตัวที่2ตัวที่3ไปด้วยกันนะครับสำหรับตัวเลข ที่ต้นพอกนะท่านผู้ชมนะที่เราขอไว้นั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับงวดที่แล้วเราให้ถูกเต็มๆนะท่านผู้ชมนะ4 5มีใครถูกบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอดูนะครับว่าตัวที่2ตัวที่3จะเป็นตัวเลขตัวไหนนะครับฝากติดตามช่อง คนส่องเลขด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขเนาะ งวดนี้เป็นงวดที่2นะท่านผู้ชมนะที่ทางต้นพอกนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า ไปทุกที่ท่านก็จะให้2งวดบ้าง3งวดบ้างนะท่านผู้ชมแต่งวดนี้ก็อย่าลืมซื้อนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเลขที่นี่เนาะตัวที่2เป็นเลข8นะท่านผู้ชมออกมาแล้วเนาะ08นะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่3กันนะครับว่าตัวเลขตัวที่3จะเป็นตัวเลขตัวอะไรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะท่านผู้ชมหรือฝากกดติดตามให้ด้วยเนาะทางช่องคนส่องเลขเนาะช่องเล็กๆช่องนี้เนาะ ที่พยายามทำนะท่านผู้ชมเพื่อท่านผู้ชมทุกๆท่านของแอดมินเลยนะท่านผู้ชมเนาะฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเทพณัฐกรกันด้วยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่3ไปด้วยกันนะครับว่าจะเป็นตัวเลขตัวอะไรเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกันนะครับสำหรับที่นี่เนาะที่ต้นพอกนะท่านผู้ชม ก็ขอฝากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะช่วยดลบันดาลให้ตัวเลขที่แอดมินจุดธูปในวันนี้เนาะ ก็ออกในงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนเต็มๆทั้ง 3 ตัวนะครับ จะมารอลุ้นตัวที่3ไปด้วยกันเลยนะท่านผู้ชม ว่าจะเป็นตัวเลขตัวอะไรนะท่านผู้ชมเนาะ งวดที่แล้วให้ถูกนะท่านผู้ชมงวดนี้ก็คงจะให้ถูกอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชม ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะเพราะแอดมินก็ไม่ทราบว่าตัวเลขตัวไหนจะออกเนาะ ก็ถือว่าเป็น guideline เป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวก็มารอลุ้นไปด้วยกันนะท่านผู้ชมจะเป็นตัวเลขตัวใดกับตัวที่3นะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกันนะครับ วันนี้ป้าจันไม่มานะท่านผู้ชมเนาะ ใครคิดถึงป้าจันก็อย่าลืมคอมเมนต์มาล่างคลิปนะท่านผู้ชมเนาะจะได้บอกป้าจันถูกเนาะ ส่วนใครที่ถูกหวยในงวดที่แล้วเนาะ45นะท่านผู้ชมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแอดมินด้วยเนาะ แอดมินก็แสดงความดีใจด้วยนะท่านผู้ชมสำหรับใครที่ถูกเนาะ ในงวดที่แล้วเนาะ45เต็มๆที่นี่นะท่านผู้ชมที่ต้นพอกของเรานะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอลุ้นงวดนี้งวดที่2นะท่านผู้ชมนะว่าจะเข้าจะเฮงจะปังกันอีกหรือเปล่านะท่านผู้ชม ลมค่อนข้างแรงนะท่านผู้ชมเนาะเหมือนฝนจะตกนะท่านผู้ชมนะแอดมินก็ทำข่าวเสร็จก็จะรีบกลับบ้านกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม เพราะว่าแสงแดดก็ไม่มีนะท่านผู้ชมนะตอนนี้เนาะ ลมก็โชยกันมาเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอลุ้นตัวที่3ไปด้วยกันนะครับสำหรับที่นี่เนาะ ที่ต้นพอกนั่นเองนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมารอลุ้นเนาะตัวที่3จะเป็นตัวเลขตัวอะไรนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันนะครับสำหรับตัวเลขตัวที่3เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะท่านผู้ชมหากคุณชอบคลิปนี้ แอดไลน์มาคุยกันนะท่านผู้ชมนะสำหรับ ทางช่อง คนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ มาพูดคุยกันได้นะท่านผู้ชมแอดมินก็ โสดนะท่านผู้ชมเนาะ โสดสนิทเลยนะท่านผู้ชมนะโสดแต่ไม่สดนะท่านผู้ชม ตัวเลขก็ออกมาแล้วนะครับตัวที่3นะออกมาครึ่งแล้วน่าจะเป็นเลข5นะท่านผู้ชมที่มองเห็นในขณะนี้เนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นมาดูเต็มๆนะท่านผู้ชมว่าตัวเลขจะเป็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เสียงจะไม่มีแล้วนะท่านผู้ชมเพราะพูดไปหลายคลิปแล้ว เรามารอลุ้นตัวที่3ไปด้วยกันนะท่านผู้ชมนะสำหรับที่ใต้ต้นพอกแห่งนี้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่3ไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ งวดที่แล้วให้ถูกเป็นงวดแรกนะท่านผู้ชมงวดนี้เป็นงวดที่2ต้องตามนะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเสียใจนะท่านผู้ชมนะถ้าไม่ตามในงวดนี้นะท่านผู้ชมนะเพราะงวดที่แล้วให้ถูก เต็มเต็มนะท่านผู้ชมเนาะ45นะท่านผู้ชม งวดนี้ตามเป็นงวดที่2นะท่านผู้ชมเนาะ ต้องซื้อต้องถูกนะท่านผู้ชม ทำข่าวคลิปนี้เสร็จแอดมินก็จะเดินทางกลับบ้านเลยนะท่านผู้ชมเนาะเพราะเหมือนฝนจะตกนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะท่านผู้ชมออกมาครบแล้วทั้ง3ตัวนะท่านผู้ชมเนาะ085นะท่านผู้ชมเนาะ08 80 85 58 05 50นะท่านผู้ชมเนาะ085นะท่านผู้ชมเนาะ08 80 85 58 0550นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนส่องเลขคุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรทางช่องคนส่องเลขสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ